ขอบใจนะต้นที่พาพลอยมาเลี้ยงข้าว กำลังหิวอยู่พอดีเลยอะ
เราเลี้ยงพลอยทุกวันเลยก็ได้นะ
จำได้ไหมต้น ตอนมสี่อะกะเพราไข่ดาวร้านนี้จานละยี่สิบเอง
ก็เงินเฟ้ออะนะ
ฮะ เงินเฟ้อคือ
นี่แหละคือเงินเฟ้อไง ราคาของเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เงินในกระเป๋าเราไม่ได้เพิ่มตาม เมื่อก่อนน่ะ มีเงินหนึ่งร้อยกินข้าวได้ตั้งห้าจาน แต่เดี๋ยวนี้อ่ะกินได้แค่สองจานครึ่งเอง
โหจริงด้วย เราต้องวางแผนดีๆแล้วแหละเรื่องเงิน
พลอย เรากินข้าวที่นี่มาตั้งหลายปี จะกินด้วยกันตลอดไปได้ไหมอ่ะ
ต้นพลอยก็อยากตอบตกลงนะ แต่ทุกอย่างมันแพงขึ้นเรื่อยๆ พลอยกลัวจะลำบาก
ต้นก็กลัวนะ แต่ต้นวางแผนไว้แล้ว กองทุนรวมเดือนละ สามพัน บาท เงินเก็บฉุกเฉินไว้หกเดือน และมีประกันสุขภาพไว้เผื่อเจ็บป่วยด้วย ไม่เยอะหรอก แต่ต้นเริ่มแล้ว และจะไม่หยุดด้วย
มีแผนมีใจแล้วจะไม่ให้ตอบตกลงได้ยังไง ปีหน้าค่าเทอมขึ้นอีกแล้ว เงินเฟ้อไม่หยุดเลยนะต้น
ใช่ แต่เรายังไม่หยุดวางแผนเหมือนกัน ต้นยังส่งเงินเข้ากองทุนเพื่อการศึกษาอยู่ เดือนละ สองพัน บาท
แล้วพลอยก็เริ่มซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ไว้เสริมด้วย
จำที่เราลงทุนไว้เมื่อตอนแต่งงานได้ไหม ตอนนี้ขึ้นมาเกือบเท่าตัวแล้วนะ
โห อีกสิบกว่าปีลูกได้ใช้แน่ๆ
พ่อกับแม่เก่งจัง หนูอยากเป็นแบบนี้บ้าง
ลูกจะเป็นอะไรก็ได้เลย ถ้ามีแผนและตั้งใจ
ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ หนูคงไม่ได้มาถึงตรงนี้ หนูรู้แล้วว่าการวางแผนมันสำคัญแค่ไหน
โลกมันเปลี่ยนไปเร็ว เงินเฟ้อแค่ไหน ก็ไม่เท่าความตั้งใจของเรา
เราสู้กันมาตั้งแต่เริ่มต้น เก็บเล็กผสมน้อย ลงทุนสม่ำเสมอ ค่อยๆก้าวไปด้วยกัน
หนูจะวางแผนชีวิตของหนูให้มั่นคงแบบพ่อแม่ให้ได้